วันนี้นะผมได้ทำการแต่งสวนแล้วก็ติดไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยวันนี้ผมไปซื้อพวกอุปกรณ์แต่งสวนนะหลักๆเลยก็จะเป็นตัวแผ่นหินทางเดินนะครับแล้วก็มีหินที่เราจะใช้โรยนะครับ ก็ไปได้ตัวนี้นะครับจะเป็นหินทางเดินนะก้อนละ90 บาทซื้อมา3ก้อนนะครับแล้วก็ แผ่นทางเดินแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีหินครับหินเนี่ยก็มีทั้งสีขาวแล้วก็สีแบบน้ำตาลอะไรเงี้ยครับก็ถุงหนึ่งก็ตกประมาณสัก110 บาท ครับถ้าเป็นถุงแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นถุงเล็กก็50 บาทนี่ครับเป็นอุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่ผมซื้อมาใช้ในการแต่งสวนก็จะมีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแต่เราลองมาดูวิธีการกันนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับผมก็เคลียร์พื้นดินที่มันสูงๆต่ำๆเนี่ยให้มันเรียบเสมอกันก่อนนะเพราะว่าตำแหน่งตรงนี้ผมจะโรยด้วยหินแล้วก็ปูด้วยหินทางเดินนะครับดังนั้นเนี่ยพื้นมันควรที่จะเสมอกัน ต่อมานะครับผมก็เลือกใช้เป็นวัสดุที่มีในบ้านนะต้องบอกเป็นสแลนดำเก่านะที่มีอยู่ก็เลยอยากจะมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ พับ2ชั้นนะครับแล้วก็ ใช้ตัวน็อตเก่าๆนะครับที่ใช้ยิงไม้เนี่ยนะครับตอกลงไปนะครับในดินเลยนะเพื่อที่จะกดบริเวณขอบของตัวสแลนนะครับให้ติดอยู่กับพื้นนะครับไม่ให้มัน โผล่ออกมาเวลาเราโรยหินลงไปนะครับ ก้อนนี้เป็นการเลือกใช้วัสดุที่ มีอยู่ในบ้านนะเพื่อเป็นการประหยัดนะครับแต่ถ้าใครจะทำจริงๆนะครับควรใช้เป็นผ้ายางดำนะครับสำหรับปูพื้นโดยเฉพาะนะครับจะมีขายอยู่ใน Shopee หรือ Lazada นะครับเดี๋ยวผมจะหาลิงก์แนบไว้ให้นะครับ นี่ครับผมก็ใช้สแลนดำครับปูพื้นทุกตำแหน่งเลยนะครับที่เราจะ โรยด้วยหินหรือว่าปูพื้นทางเดินนะครับก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับผมก็ไปหาหินที่จะมาวางบริเวณ ขอบน้ำตกตรงนี้นะเพราะตรงนี้ผมกะเอาไว้ว่าจะเอาไว้นะครับยืนสำหรับ ให้อาหารปลานะครับก็เลยไปหาหินที่มีอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนที่แฟนผมเขาปลูกต้นไม้นะครับบริเวณ โดยรอบนะครับก็เป็นต้นไม้ที่ ซื้อมาหรือว่าปลูกไว้อยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาตัวแผ่นทางเดินนะครับกลมๆนะครับมาวางนะครับ3ก้อนนะครับแบบนี้เลยก้อนหนึ่งก็90 บาทนะครับ ต่อมาก็ใช้ตัวเป็น หินนะครับหินอันนี้จะก้อนใหญ่นิดนึงนะครับสีขาวนะครับโรยบริเวณขอบด้านข้างนะครับ ให้กว้างอยู่ประมาณสัก ฝ่ามือนะครับตรงนี้ แล้วก็ถัดมาก็ใช้เป็นหินสีน้ำตาลนะครับอันนี้ก็จะถุงละ110 บาทนะโรยบริเวณตรงกลางที่เหลือทั้งหมดเลยครับ ระหว่างตัวขอบหินสีขาวแล้วก็ตัวแผ่นทางเดิน ทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใช้หินไปประมาณเนี่ยงานนี้เนี่ยใช้หินถุงละ110 บาทเนี่ยใช้ไป6ถุงนะครับแล้วก็ หินสีขาวใช้ไป5ถุงถุงละ50 บาท แล้วก็ตัวแผ่นทางเดิน4แผ่นนี้นะครับผมก็เอามาเป็นทางเดินนะครับที่จะไปขึ้นบน ไม้พื้นของเรานะครับ พื้นไม้เทียมของเราที่เราทำไว้นะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็งบที่ใช้ในการแต่งสวนตรงนี้ไปนะที่เห็นนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะมีพวกอิฐอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,450 บาทนะครับ ตามค่าวัสดุที่ผมได้บอกไปนะครับ นี่นะครับก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะทีนี้ ก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของแสงไฟนะครับ ผมก็ได้ไปซื้อ เป็นแสงไฟเขาเรียกไฟระย้านะครับ จาก ลาซาด้ามานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 15 หลอดนะครับ ลักษณะหลอดเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะให้แสงสีเหลืองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับบริเวณโซนที่เราได้ทำการตกแต่งไปนะครับ ความยาวของสายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15 เมตรเลยนะครับ ต้องบอกว่า ยาวมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทุกๆ 1 เมตรนะครับ ก็จะมีไฟ 1 หลอด เนี่ยครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ขั้วเขาเนี่ยจะมี 2 อันนะครับ อีกอันด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นขั้วสำหรับต่อสายอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เราไม่ต้องใช้งานนะครับ เราก็ปิดไว้ ส่วนตัวนี้ก็แค่เอาไปเสียบปลั๊กนะครับ ไฟทั้งหมดก็จะติดนะครับ ผมก็ได้เอามาทำการติดนะครับ บริเวณที่โครงสแลนของผมที่ผมได้เคยทำไว้นะครับ ก็ติดโดยรอบเลย นะวิธีการติดก็ไม่ยากนะครับ ก็ใช้ตัว cable tie รัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็จะได้พื้นที่ที่เราแต่งสวน แล้วก็ติดด้วยหลอดไฟระย้านะครับ หลอดไฟระย้าเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูไฟตอนช่วงค่ำๆกันนะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นสีแบบไหนนะครับ ผมต้องบอกว่ามันทำให้บ้านของเราเนี่ยดู โซนของเราที่เราแต่งเนี่ยดูแบบ เหมือนแบบอบอุ่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวดูแสงไฟตอนกลางคืนนะ ส่วนเรื่องของตัวหลอดไฟเนี่ยถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ที่ผมซื้อแนบไว้ให้นะครับ จาก ลาซาด้า นะครับ ช้อปปี้ ก็น่าจะมีนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแสงไฟสีเหลืองๆอ่อนๆแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ช่วงค่ำๆนะครับ สีก็จะ แบบนี้เลยนะครับ ดู อบอุ่นนะครับ พื้นที่ของเราก็จะดูแบบ สว่างขึ้นมานะครับ สวยงาม ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำมาปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้มาเนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลา เป็นเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่ทำระแนงนะครับ ทำน้ำตกอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงทำปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการมาแต่งสวนแล้วก็ติดแสงไฟนะครับ ด้วย การทำด้วยตัวเองนะครับ เราสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็มาทำด้วยตัวเองได้นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ